มือเหี่ยวจังเลยเด้อพี่น้องโอ้ทุกคนดูนะ ปื๊ดตีโท ปื๊ดตีโทป้าตีโท ป้าดมึงเนี่ย โอ้โห ถอนขึ้นมายากจ้ะเพราะว่าเห็ดแช่แข็งเนาะ ขณะพี่น้องเอ้ย ตัดขาไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวต้องถอนให้เห็ดละลายก่อน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับ Pinja อยู่ในป่าอีกแล้วนะคะ จากคลิปที่ว่า เก็บแอปเปิลแข็งให้ดูเนาะต่อกันมาเลยนะคะก็จะลองมาสำรวจป่าดูว่ายังมีเห็ด suppilovahvero อยู่ไหมก็คือเห็ดดำนั่นแหละจ้ะเพราะว่า Pinja นี่ปีนี้นะยังไม่ได้กินเลยนะ เพราะเนื่องจากไปประเทศไทยมาเนาะแล้วก็เพิ่งกลับมาฟินแลนด์กลับมาเมื่อวานนี้เองนะคะทุกคนก็เลยอยากจะกินเห็ด suppilovahvero นะคะหลายๆคนอาจจะคิดว่าขยันจังเลยไม่ได้ขยันแต่อยากกินเห็ดนะคะ เพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ายังมีอยู่ไหมนะคะตาม Pinja เข้ามาเลยค่ะทุกคน ได้ตะกร้ามาหนึ่งใบอีกแล้วตะกร้าใบเดิมนี่แหละค่ะเนาะ ว่าจะมีหรือเปล่านะคะไปลุ้นกัน ป่าเงียบมากแล้วก็ไม่มีแสงแดดด้วยทุกคน สภาพอากาศของป่าในช่วงฤดูหนาวก็จะมืดแบบนี้นะคะอย่างที่เคยบอกในทุกๆปีเลยนะคะ ไม่มีแสงแดดเลยค่ะทุกคน ทุกคนจะได้ยินเหมือนเสียงหมาป่าเนาะ หมาป่ามีเจ้าของนะคะก็คือมีเจ้าของเขาพามาเดินเล่นค่ะ Pinja เห็นรถจอดอยู่ฝั่งทางโน้นนะคะ เรามาลุ้นกันอันนี้คือป่าที่เก็บทุกๆปีนะคะว่าจะยังมีเหลือให้เราหรือเปล่าหรือว่ามันไม่เกิดเลยจริงๆค่ะปีนี้เพราะก่อนที่ไปเมืองไทยคือมันไม่มีค่ะยังไม่เกิดนะคะตอนนี้ จะเกิดหรือยังมาลุ้นกันค่ะ ทุกคนจะได้ยินเสียงหมานะคะ เสียงหมาป่าค่ะทุกคนคนฟินแลนด์ชอบเลี้ยงหมาป่า เสียงดังมากนะคะ แต่เขาก็มีเชือกมีอะไรดึงอะเนาะ โอ้จะมีหรือเปล่านะคะเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ Pinja เคยเก็บทุกๆปีแล้วก็เชื่อว่าไม่ได้มีคนมาเก็บด้วยนะคะ แต่ไม่เห็นมีเห็ดเลยค่ะหรือว่า เราจะฟาวจริงๆด้วยค่ะปีนี้คือเราจะไม่มีเลยใช่ไหมคะเห็ดดำ โอ้ เสียงหมาป่าดังมากทุกคน โอ้ น่ากลัวใช่ไหม แต่มีรถอยู่ข้างหน้าค่ะแล้วก็มีเจ้าของเขาด้วยนะคะ ไปเราไปหาเห็ดกันต่อ ทุกคน Pinja เดินหาดูแล้วมันไม่มีเลยค่ะ ป่านี้จุดที่เคยงอกเยอะๆนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือไม่มีเลย แล้วเสียงหมาก็ดังด้วย Pinja ก็หุนหวยไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยว Pinja จะพาทุกคนเปลี่ยนป่าแล้วกันเนาะ โอ้โหเสียงหมาดังมาก หนวกหูมากเลยทุกคน หมาป่าเนาะ ร้องเสียงดังมาก เขาเลี้ยงแบบหลายๆตัวไงทุกคนเอามาประมาณ20ตัวมั้ง หรือ30ตัวไม่รู้เหมือนกันเพราะเอารถตู้มาเนาะ ทุกคนก็คือ ป่านี้ไม่มีเห็ดนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนป่ากันดีกว่าค่ะทุกคน เนี่ยรถ Pinja จอดอยู่นี่นะคะ เฮ้อ หรือว่าเราจะไม่ได้กินกันจริงๆด้วยปีนี้ <laughs> ทุกคนเก็บหมากแดง รสชาติยังแซ่บเลยเด้อ ตอนนี้เปลี่ยนป่าแล้วนะคะทุกคน เปลี่ยนป่านะคะมาดูว่า ตรงนี้ จะมีไหมถ้าไม่มีก็คือไม่เก็บแล้วนะ เพราะว่า <laughs> ทั้งหนาวทั้งสภาพอากาศคือมืดค่ะมืด หมากแดง พี่น้อง เรามาลุ้นกันว่า จะมีเห็ด ที่เราอยากเก็บหรือเปล่า ก่อนที่จะไปเมืองไทยคือ Pinja มาส่องดูป่านี้แล้วนะคะ กำลังเกิดนะคะเป็นตะปูเล็กๆแต่ตอนนี้ไม่รู้มีใครมาเก็บก่อนหรือยังนะคะ ไปลุ้นกันค่ะทุกคน ไป ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มีดตัดเห็ดก็ไม่ได้เอามานะคะทุกคนกรรไกรตัดเห็ดก็ไม่ได้เอามาถือแต่ตะกร้ามาใบเดียวเลยนะคะ เฮ้ยจะมีหรือเปล่าเอ่ยนะคะ เราต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะค่ะ จริงๆตรงเนี้ยตอนที่นั้นอ่ะมันเห็นอยู่นะคะกำลังว่า อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยทุกคน มี ทุกคนทำไมมันไม่โตมีค่ะนั่นทุกคนเห็นเหมือน Pinja ไหม มีจ้า ทุกคนนี่ตะกร้าของเราที่จะมาใส่เห็ดวันนี้สรุปแล้ว มีค่ะทุกคนเรามาเริ่มเก็บกันเลยบ่มีมีดมีหยังมาเลยเลยจ้ะก็จะถอนเอาแล้วก็ไปตัดกันที่บ้านนะคะทุกคนว้าดีใจจ้าแต่เห็ดไม่โตนะไม่ค่อยโตเลยตั้งแต่ไปยัง เห็นเล็กๆอยู่ตอนนี้ก็ยังเล็กๆอยู่จ้ะลุยดีกว่าค่ะทุกคน นี่ก็คือกลุ่มหนึ่งจ้ะ กลุ่มหนึ่งเนาะนี่แหละเห็ดดำเห็ด suppilovahvero นะคะ นี่ อีกนะคะ นี่อู้กำลังเกิดค่ะน้อยๆจ้ะอากาศแช่แข็งแล้วด้วยนะคะ
อุ้ยมีคนมาเดินเหยียบด้วยแต่ทำไมไม่เก็บคะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ นี่โอ้ยาวไปพุ่นยาวไปพุ่นเลยนุ่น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 อุ้ยเฝ้าเก็บจ้ะพี่น้อง ทุกคน อุ้ยแข็ง <laughs> พี่น้อง เอา เห็ดแช่แข็งค่ะ ป๊าดเออใช่เนาะแอปเปิลแช่แข็งเห็ดก็ต้องแช่แข็งแล้วจ้ะ อุ้ยทุกคนธนาฮักโอ้ ทุกคน เห็ดแช่แข็งนะคะ โอ้ยเนาะ ค่อยๆเก็บนะคะ อึ๊บ แข็งอีหลีได้จ้ะพี่น้องเห็นว่าเลย เห็ดเป็นน้ำแข็งแล้ว โอ้ยพี่น้อง Pinja ต้องใช้สองมือแล้วล่ะ ป๊าด เห็ดแช่แข็งค่ะถึงเอามีดมาตัดก็ตัดไม่ได้นะทุกคน แข็งเกือกจ้ะพี่น้องเบิ้งเนี่ย จียิกให้เบิ้งเด้อยิกบ่ได้จ้ะ เนาะจ้ะ โอ้ย ขนาดเอ้ยมันสิหักเลยนี่จ้ะ ตาย ตายเห็ดแช่แข็ง มา เสียงก๊อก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  ป๊าดเห็นบ่น้ำแข็ง น้ำแข็งเกาะเห็ด โอ้ ประเทศฟินแลนด์นี่หนาวเร็วเนาะ ทุกอย่างแช่แข็งหมดแล้วค่ะ อู้เสียงกรอบก๊อกก๊อก พุ่นน่ะอุ้ยตกแล้ว โอ้ยเนาะ เห็ดแช่แข็ง ดูทุกคนตอนที่ Pinja จะไปประเทศไทยที่มาดูนะก็ย่างหน่อยๆแบบนี้ค่ะ พอเรากลับมาก็ย่างหน่อยๆอยู่คือเก่าแสดงว่าเห็ดปีนี้ไม่สมบูรณ์นะคะเขตภาคใต้ฟินแลนด์เนาะ บ่ขอท่าจ้ะ อึ๊บ เดี๋ยว Pinja สิไปตัดขาอยู่บ้านจ้ะ โอ้มันก็หักกลางแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแช่แข็งเนาะจ้ะเนาะ คัก เห็ดแช่แข็ง โอ้โห ป๊าดที่โท โอ้แข็งคักขนาด <laughs> Pinja ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะทุกคน โอ้ยหัก มันแข็งจ้ะพี่น้อง โอ้ยตายแล้ว พะนะแข็งเกิกเลยได้หนิเห็นวางเสีย เห็นว่าน้ำแข็งเกาะ โอ้ยเนาะ พะนะเดี๋ยวไปตัดขาที่บ้านค่ะเฮ็ดอันนี้แซ่บแซ่บค่ะพอบอกเลยแซ่บอีหลีค่ะจังสั่นบ่มาเก็บดอกค่ะ โอ้ยหักเนาะ ทุกคนดูน้ำแข็งนะใกล้ๆ เห็นปะ ก็คือน้ำแข็งเกาะจะเห็นไหมเนี่ย น้ำแข็งเกาะคักๆเลยพี่น้องเอ้ย มาที่นี่ก็เก็บเห็ดเกิด โอ้ย แข็งเนาะพี่ยาสิโยนให้เบิ่งเด้อพะน่ะ นั่นหัก โอ้เนาะแข็งโพด โอ้ พะน่ะ โอ้ แข็งโพดไป อากาศติดลบ4 องศาค่ะทุกคน มันนะ โอ้ เอามาเป็นก่อ โอ้เห็ดนี่ไปเห็ดแกงจืดยังจะแซ่บได้จ้ะ Pinja เคยไปทำแกงจืด อร่อยมากโอ้ดูดูดู พนะพี่น้อง เห็ดแช่แข็ง Pinja โอ้ยเนาะ อันนั้นก็เห็ดอะไรไม่รู้นะคะแก่แล้วนะคะเห็นบ่อน้ำแข็งเกาะแล้วค่ะ แต่ว่าเห็ดอันนี้ นี่ค่ะเห็ดดำเรายังมีนะคะแต่ว่าโอ้น้อยมากปีนี้บอกเลย น้อยมาก Pinja จะรีบเก็บ โอ้ย มันหักจ้ะพี่น้อง โอ้ยขอโทษขออภัยนะคะเห็ดแช่แข็งเนาะด้วยความหิวเนาะทุกคน ด้วยความหิวนะคะ ก็มาเก็บเอาพอหายอยากค่ะปีนี้ยังไม่ได้กินเลยไง สิมีอีกบ่น่ะนะยังพ่อมีอยู่จ้ะ นี่ โอ้ยมีแบบนี้ทีละนิดทีละหย่อมทีละหย่อมเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเนาะ มา โอ้เก็บยากจ้ะ เห็ดบ่งาม เห็ด ภาคใต้บ่งามค่ะปีนี้ โอ้ โอ้โอ้ยโอ้ย อะไร โอ้ ตายแล้วหักหมดแล้วทุกคน โอ้ยเนาะ Pinja คือเก็บเห็ดลำบากเถอะจ้ะ หายากพร้อมได้ปีนี้ หายาก เก็บยาก แถมยังอากาศแช่แข็งแล้ว เดี๋ยวสักหน่อยหิมะกะตกนะคะทุกคน เออ ดูเห็ดอันนี้เนี่ย น้ำแข็งเกาะ เพิ่นน่ะ เบิ่งแน่จ้ะ เห็ด พอได้ไปแกงอยู่จ้ะ นี่ เดินมาเจออีกแล้ว ก็คือมีเป็นหย่อมเป็นหย่อมจ้ะ มีหย่อมน้อยๆ นะคะ แล้วก็มือตอนนี้ก็แช่แข็งแล้วค่ะ แต่ว่าสิเก็บอีกจักหน่อยเนาะค่ะ ก็จะถ่ายให้เบิ่งมันๆ แบบว่า <laughs> สะออนนำกันก็บ่ได้ว่าเห็ดแข็งแข็งจ้ะพี่น้องนี่ เอ้า <laughs> ได้ยินว่าเห็ดแช่แข็งอีหลีจ้ะ เนาะ ถอนยากจ้ะ เพราะว่าเห็ดหักจ้ะ โอเคเนาะ Pinja ขอเก็บต่อจ้ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าได้หลายปานใดมื้อนี้เนาะ พอได้กินอยู่ คนน่ะทุกคนเอ้ย ดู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  ไม่ได้แบบว่าเยอะขนาดนั้นนะทุกคน ทุกปีนี่หลายกว่านี้เด้จ้ะ เดี๋ยว Pinja สิเก็บให้เบิ่งเด้อ บ่งามพร้อมจ้ะ <laughs> ถือว่าบ่งามเด้เนี่ย ขออนุญาตใช้สองมือแล้วกันนะคะ มือเหี่ยวจังหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้ ทุกคนดูนะ อ้าย ปื๊ดติโท ปื๊ดติโท ป้าดติโท ป๊าด มึงเนี่ย โอ้โห ถอนขึ้นมายากจ้ะ เพราะว่าเห็ดแช่แข็งเนาะ ขนาดพี่น้องเอ้ย ตัดขาไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวต้องถอนให้เห็ดละลายก่อนเนาะ เอาไปบ้านให้เห็ดละลายแล้วก็ไปละลายแล้วค่อยตัดขาทีเดียวเนาะค่ะ โอ้ย คักหลายอยู่พี่น้อง มาจ้ะบัดนี้ เห็นบ่ มันก็สิหักจังซี่ล่ะจ้ะ เห็นบ่ มันสิหักจังซี่ล่ะจ้ะ โอ้ เนาะ เออ เนาะ เก็บยากเก็บเย็นเนาะ บ่งามแต่ว่าก็เอาไปกินนะคะ โอ้ หัก
อุ๊นั่นเห็นบ่ พี่น้องเอ้ย หัก ภิญญาขอตัวเก็บก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกจ้ะ ถือกล้องพร้อมคือจังถ่ายยากเนาะพี่น้องเนาะ สถานการณ์เห็ดแข็งๆแบบนี้ ดูนะว่าจะกลับแล้ว ก็ยังมาเจออีกจ้ะ โอ้ <laughs> เบิ่งแน่นั่น <laughs> พุ่น ได้เป็นกอเลยบัดนี้เอา เอาออกบ่ทันหมดจ้ะ อ่ะ จะเก็บแค่ตรงนี้แล้วก็จะกลับแล้วนะคะทุกคน <laughs> พอได้แซ่บจ้ะ ราคาดีนะคะ เห็ดเนี้ยมีคนรับซื้อเนาะ ก่อนจะกลับไทยก็เห็นคนสั่งซื้อเยอะเหมือนกันนะ สั่งภิญญานี่แหละ แต่ว่าภิญญาไม่สามารถเก็บขายให้ได้ เพราะตอนนั้นยังไม่มี อ๋อ พุ้นนะ อยู่นี่ก็มีอีก ตอนนั้นยังไม่เกิดนะคะ ยังเกิดแบบเป็นตะปูน้อยๆเนาะ พอภิญญากลับมาเนี่ยนะคะ ถึงได้เก็บ โอ้โห ทุกคน โอ้ย โอ้ย หักจริงๆด้วยนะคะ เห็ดแข็งและตอนนี้มือคนเก็บก็แข็งด้วยนะคะ ป๊อด พี่น้อง โพดโพบักโมบักแตงเนาะค่ะ ภิญญาจะเอาใส่ตะกร้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยว อย่างที่บอกเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันที่บ้านเนาะ โอ้โห เพราะว่าเห็ดแข็งค่ะ ดู ดึงยังจะไม่ออกอยู่เลย โอ้ยเนาะ ย่าออกไปก่อน โอเคค่ะทุกคน นี่ ใส่ตะกร้าแล้วได้ประมาณนี้แหละเนาะ ภิญญาก็จะกลับบ้านแล้วดีกว่าค่ะทุกคน โอ้ย เอาส่ำนี่พอได้กินได้แซ่บเนาะค่ะเนาะ กลับบ้านแล้วค่ะ ส่ำนี่พอ โอเคค่ะทุกคน นี่ได้แล้วนะคะ ส่ำนี่พอจ้ะ เนาะ ภิญญาจะไปแกงกินนะคะ โอ้ย อยากกินมากเลย ปีนี้ไม่ได้กินเลยนะคะ <laughs> ไม่คิดไม่ฝันว่าปีนี้สภาพของอากาศคือไม่ดีเลย บ่มีเลยจ้ะทุกคนคะ นี่แหละได้ส่ำนี่นะคะ ก็เห็ดแช่แข็งเดี๋ยวรอให้ละลายก็จะไปตัดขาที่บ้านค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับภิญญาด้วยนะ คอมเมนต์สุภาพค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ เห็ดดำของปี 2022 ค่ะ เพิ่งจะได้กินนี่แหละค่ะเนาะ ไปแซ่บนำกันอยู่บ้านจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า <laughs> ไปแล้ว หุย เดี๋ยวก่อนค่ะ ภิญญาเจอเห็ดก่อนค่ะ เจอก่อนใครด้วยนะคะ เพราะว่าเห็ดแก่แล้ว มาดูกันว่าเห็ดอะไร โอ้ สิไปว่าได้ไปจักเทื่อดอกจ้ะ แทนแทนแทน จบฉากด้วยเห็ดนี้แล้วก็กลับบ้านเลยค่ะ ให้ทายว่าเห็ดอะไร เขาคือน้องเห็ดมันปูนะคะ หรือกันเตเลเล่นะคะ เป็นอย่างคือมาอยู่ผู้เดียวตรงนี้เนาะ อุ้ย เห็ดแข็งพร้อมเลยพี่น้อง อ้าย พวนพุ้นนะ น้องแช่แข็งนะคะ นี่เฒ่าแล้วจ้ะ แต่ก็พอกินได้ เดี๋ยวไปแกงรวมกันเลยนะคะทุกคน ไป บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง